เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่าให้คุณรีบมา ประเพณีงามลือนามชาติพันธุ์นานา
สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้พีชอยู่ที่ ตลาดสายหยุดแม่ฮ่องสอนนะคะ ตลาดใจกลางเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้พีชมาในลุคของสาวไทยใหญ่นะคะ พี่ๆทุกคน ถามพีชว่าทำไมพีชหน้าไม่เหมือนกะเหรี่ยงแดงนะคะ เพราะว่าพีชเป็นลูกครึ่งกะเหรี่ยงแดงไทยใหญ่นะคะ แม่พีชเป็นคนไทยใหญ่ พ่อพีชเป็นคนกะเหรี่ยงแดงค่ะ หน้าไม่เหมือนละค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะหนักไปทางกะเหรี่ยงแดงมากกว่า พีชจะเน้นทางด้านภาษาของกะเหรี่ยงแดงมากกว่านะคะ เพราะว่า อ่าไม่ค่อยได้ไปอยู่กับทางฝ่ายแม่เท่าไหร่ วันนี้นะคะ พีชจะไปที่ซูวัดซูตองเป้นะคะ ก็เลยจะมาซื้อดอกไม้ก็ซื้อดอกไม้เหน็บหัวหนึ่งอันสวยๆนะคะ แล้วก็ซื้อช่อดอกไม้ไปอธิษฐานที่วัดซูตองเป้นะคะ ซูตองเป้ก็คืออธิษฐานสำเร็จ พีชจะอธิษฐานให้ตัวพีชมีความสุข และขอให้พี่ๆ Fc ทุกคนรักพีชแบบนี้ไปนานๆ และพีชจะขออธิษฐานให้พี่ๆ Fc ทุกคนมีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามพีชมาตลอด เดี๋ยวพีชขอตัวไปซื้อดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ซูตองเป้ด้วยค่ะ ตอนนี้พีชก็ซื้อดอกไม้เหน็บผมเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมาก คือพี่เขาใจดีมากนะคะเหน็บผมให้ด้วย แล้วก็ มีดอกไม้ พร้อมที่จะไปอธิษฐานให้คำอธิษฐานเราสำเร็จตามความเป็นจริงแล้วนะคะ พี่ว่าสวยนะพี่ว่าสวยค่ะ เดี๋ยวต้องใส่แมสแล้วนะคะ เพราะว่าเขาให้ปิดหน้านะคะ ทำไมรู้สึกวันนี้ตาละลาจังเลย ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ วัดซูตองเป้เลยนะคะกำลังจะเดินออกตลาดแล้วนะคะ สวยมากค่ะ ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่วัดซูตองเป้แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นอาท้ายท้ายของวัดนะคะ ก็สามารถไปเชื่อมต่อกับวัดกุเมศักดิ์ได้ แล้วก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะ เขาขายกระเป๋าอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ก่อนได้ค่ะ ร้านกาแฟสวยมากเลยนะคะ ก็มีที่นั่งชมวิวได้โอ้ยตรงนั้นวิวสวยมาก วันนี้รู้สึกเกรงๆตากล้องนะคะ คือชวนพี่เขามานะคะพีชไม่มีตากล้องเป็นส่วนตัวนะคะ ต้องชวนพี่เขามาโอ้สวย สวยมาก สวยมากเลยพี่ สวย ตอนนี้เวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ แดดก็กำลังเริ่มออก เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะคะ สวย นี่เนาะ สวยมาก เขากำลังปลูกข้าว กำลังปลูกข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าข้าวสูงกว่านี้จะสวยมาก เดี๋ยวเราเดินไปบนสะพานกันนะคะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ พี่ก็จะกางร่ม ร่มสวย เหมาะกับคนมาก สวย อันนี้เป็นสะพานไม้ไผ่ของบ้านสุตเอ้ยวัดซูตองเป้นะคะ ก็ เท่าที่อ่านประวัติมาก็ก่อตั้งตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ เมื่อก่อนก็มีเป็นวัดแล้วก็เขาก็เริ่มมาสร้างสะพานกันเพื่อให้พระมาบิณฑบาตนะคะ บิณฑบาตไปยังหมู่บ้านอากุเมศักดิ์ ก็เขาเรียกว่าสะพานไม้แห่งศรัทธาเพราะว่าคนในหมู่บ้านช่วยกันสร้างนะคะ โหสวยอะ ก็เดี๋ยวพี่จะไปอธิษฐานข้างบนนะคะ สวยจริงๆสวยมาก อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพีชก็จะเดินขึ้นไปบนวัดแล้วนะคะ ไปเขียนชื่อสลักชื่อไว้ เขาเขาบอกกันว่าถ้าเขียนชื่อไว้บนที่อ่าแผ่นไม้ไผ่นะคะคำอธิษฐานของเราก็จะเป็นจริง วันนี้พีชตั้งใจจะมาอธิษฐานให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็พี่ๆ Fc ทุกคนนะคะ พี่ๆใครที่ติดตามพีชคอมเมนต์ให้พีชพี่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เหมือนที่พีชมีความสุขวันนี้นะคะ แดดเริ่มมาแล้ว ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสระมรกตนะคะ ที่วัดกำลังสร้างอยู่แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะคะ ถ้าสร้างเสร็จจะสวยสมบูรณ์มาก ตอนนี้ก็สวยแล้วนะคะพี่ว่า ก็คือยังใช้เป็นสะพานไม้ไผ่อยู่นะคะ แล้วก็มีการสานไหมพรมตกแต่งรอบข้างของสระนะคะ น่าจะให้เดินรอบสระนะคะ แล้วเราก็อธิษฐานไปนะคะ จะได้เป็นมงคลร่ำรวยสมปรารถนาทุกอย่าง คือที่เนี่ยเป็นแหล่งของการขอคำอธิษฐาน ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง อ่าที่กราบขอพรหลวงพ่อซูตองเป้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเขียนคำอธิษฐานลงไปในแผ่นไม้นะคะ แล้วก็เอาไปอธิษฐานแล้วก็แขวนไว้ข้างนอก แขวนได้หมด ข้างนอกก็แขวนได้ เขียนเสร็จแล้วค่ะ โอเค แขวนนะคะ รู้มากเลยอะแขวนตรงไหน ก็เดี๋ยวเราก็กราบพระแล้วก็เดินชมบรรยากาศนะคะ กราบพระ ค่ะ วันนี้พีชก็จะปิดทริปการเที่ยววัดซูตองเป้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้อธิษฐานตามที่ใจปรารถนา แล้วก็อธิษฐานให้พี่ๆทุกคนแล้วนะคะ แต่คือบรรยากาศมันสวยมากนะคะ ที่วัดซูตองเป้ก็คือ ถ้าเรามาในช่วงเช้าเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ปลูกข้าวที่ข้าวที่ข้าวขึ้นแล้วเนี่ยจะสวยกว่านี้อีกถ้าที่สะพานนะคะ แล้วถ้าพี่ๆอยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะคะ อยู่ที่ บ้านกุไม้สักนะคะ ที่วัดซูตองเป้นะคะ ก็คือซูตองเป้ก็คืออธิษฐานสำเร็จดังใจปรารถนานะคะ ก็สามารถเดินเที่ยวถ่ายรูปได้ที่สะพานไม้ไผ่ตรงนี้เลย ก็คือเป็นวัดชื่อดังของอีกที่หนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็เชิญมาเที่ยวได้ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูพีชแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้พีชมาเสมอนะคะ ถ้าไม่มีพี่ๆทุกคน ถ้าไม่มีอาพี่แน่ออนทัวร์นะคะ ก็ไม่มีลูกพีช Channel ในวันนี้ วันนี้พีชขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอน Country Thailand เมืองแสนห่างไกล แต่มีวัฒนธรรม หลากหลายชาติพันธุ์